ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนผนังบ้านเก่า กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาสูงที่นางฉีด ผ้าม่านสีแดงปลิวตามแรงลม แสงไฟสลัวจากโคมตั้งพื้นส่องเพียงครึ่งใบหน้า นางยืนมองกระจกเงาสะท้อนเผยรอยยิ้มแปลกประหลาด แหวนทองบนนิ้วส่องประกายวาบ ข้างนอกเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดเหมือนกำลังเตือนภัย หัวใจเต้นแรงแต่ดวงตากลับนิ่งสนิท เงาร่างชายปรากฏที่ขอบประตู กลิ่นบุหรี่แรงเข้าจมูกทันทีที่เขาเปิดเข้ามา มือของนางกำแหวนแน่นจนโลหะกดผิวเป็นรอยลึก เสียงนาฬิกาโบราณเดินช้าอย่างผิดปกติ เขาวางซองเอกสารบนโต๊ะไม้ สายตาสองคู่ประสานกันราวกับอ่านใจได้ ข้างในซองคือบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไข คุณต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้เลยหรือไม่ นิ้วเรียวยาวของนางค่อยๆดึงซองออก กระดาษขาวถูกพับอย่างประณีตแต่เปื้อนคราบแดงเล็กๆ กลิ่นคาวโลหะลอยขึ้นแต่จมูกทันทีที่เปิด ดวงตาของนางเบิกกว้างเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะกลับมาเย็นชาเหมือนเดิม เสียงลมแรงกระแทกหน้าต่างดังปัง เงาไม้ไหวสะท้อนบนผนังราวกับมือกำลังจะคว้าตัว ชายคนนั้นยิ้มมุมปากแต่รอยยิ้มไม่แตะตา น้ำเสียงแผ่วเบาแต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล นี่คือสิ่งที่เธอต้องการหรือสิ่งที่เธอกลัว คำถามลอยค้างในอากาศหนักเหมือนก้อนหินกดบนอก หัวใจนางเต้นช้าลงแต่ทุกจังหวะเหมือนเสียงระเบิดในหู ฝ่ามือเริ่มชื้นด้วยเหงื่อแม้ในห้องจะเย็นจนขนลุก คุณอยากให้ฉันดำเนินต่อให้ถึงจุดช็อกที่สุดของเรื่องเลยไหม นางค่อยๆคลี่กระดาษออก ตัวหนังสือสีดำเขียนด้วยลายมือที่นางรู้จักดี ทุกคำคือการเปิดโปงความลับที่นางพยายามฝังมานาน ชื่อของคนที่หายตัวไปปรากฏชัดราวกับถูกสลักลงบนวิญญาณ สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้าสแงบส่องให้เห็นภาพบางอย่างบนกระดาษ มันไม่ใช่แค่ข้อความ แต่มีภาพถ่ายติดอยู่ตรงมุม ภาพใบหน้าชุ่มเลือดดวงตาลืมค้างจ้องมาที่นางราวกับยังมีชีวิต ลมหายใจของนางติดขัดเสียงหัวเราะเบาๆจากชายตรงหน้าแผ่วเข้ามา เขาก้าวช้าๆจนเงาของเขากลืนเงาของนาง กลิ่นบุหรี่ผสมกลิ่นคาวเลือดหนาแน่นขึ้น ปลายนิ้วของเขาแตะลงบนบ่าของนางเบาแต่เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง คุณต้องการให้ฉันต่อจากตรงนี้ด้วยฉากที่เริ่มเข้าสู่จุดหักเหของเรื่องไหม นางยืนนิ่งแต่ความเย็นจากปลายนิ้วนั้นไหลซึมเข้าสู่กระดูก ดวงตาไม่ละจากภาพถ่ายที่อยู่ในมือ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด หัวใจเหมือนถูกบีบช้าๆจนแทบหยุดเต้น ชายคนนั้นกระซิบชิดหู เสียงทุ้มต่ำชวนให้เส้นขนลุกชัน ทุกอย่างที่เธอทำฉันรู้หมด คำพูดนั้นเหมือนตอกตะปูลงกลางอก ฝนข้างนอกเทกระหน่ำแรงขึ้น เสียงน้ำไหลลงรางราวกับเสียงคร่ำครวญ นางรู้ว่าตอนนี้หนทางถอยได้ถูกปิดไปแล้ว และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจโหดร้ายยิ่งกว่าความตาย เสียงรองเท้าหนังของเขาก้าววนรอบตัวนางช้าๆ เหมือนนักล่าที่มั่นใจว่าเหยื่อหนีไม่พ้น แสงไฟสลัวไหววูบจากแรงลมที่เล็ดเข้าทางหน้าต่าง เงาของทั้งคู่ทอดยาวบิดเบี้ยวบนผนัง นางพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ แต่กลิ่นคาวเลือดที่ยังติดกระดาษทำให้ลมหายใจติดขัด มือที่ถือภาพเริ่มสั่นจนมุมกระดาษบาดผิวเป็นรอยบางๆ หยดเลือดเล็กๆซึมออกมาแต่นางไม่แม้แต่จะมอง เขาหยุดยืนตรงหน้า สายตาคมกริบจับจ้องเหมือนจะเจาะเข้าไปในหัวใจ มืออีกข้างของเขาหยิบของบางอย่างจากกระเป๋า แสงวาบของโลหะเย็นเฉียบสะท้อนเข้าในดวงตาของนางทันที
โลหะในมือเขาเป็นมีดพับขนาดเล็ก คมสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นวาวแหลมคมเหมือนฟันสัตว์ เสียงเขากดปลดใบมีดดังคลิก บรรยากาศในห้องแน่นทึบจนเหมือนขาดอากาศหายใจ นางถอยหลังเพียงครึ่งก้าวแต่หลังชนตู้ไม้แข็ง กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นน้ำหอมยังวงเวียนรอบตัว เขาก้าวเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจร้อนผ่าว ปลายมีดเฉียดผิวแก้มของนางทิ้งรอยเย็นวาบเหมือนเส้นน้ำแข็ง สายฟ้าฟาดอีกครั้งเสียงดังจนกระจกสั่น ภาพบนกระดาษร่วงลงพื้น ตกตรงเท้าของเขา และในช่วงวินาทีนั้นดวงตาของเขามีประกายบางอย่างที่ทำให้นางแทบหยุดหายใจ ประกายในดวงตานั้นไม่ใช่เพียงความโกรธ แต่เป็นความพึงพอใจปนเหี้ยมเกรียม ราวกับเขารอช่วงเวลานี้มานาน ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆจนเห็นรอยยับตรงมุมปาก เขาก้มลงหยิบภาพจากพื้น ปลายนิ้วเปื้อนเลือดของนางติดอยู่บนกระดาษ เขายกมันขึ้นจ้องเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยื่นกลับมา แต่แทนที่จะให้เขากดภาพแนบเข้ากับหน้าอกของนางอย่างแรงนางรู้สึกถึงหัวใจตัวเองเต้นกระแทกกับกระดาษใบนั้น ทุกจังหวะเต้นคือการตอกย้ำว่าความลับได้ถูกเปิดเผย เสียงนาฬิกาโบราณดังตึกตึกชัดขึ้นเรื่อยๆ และเงาของเขาก็ค่อยๆทาบทับร่างนางจนมิด ลมหายใจของเขาอุ่นร้อนจนสัมผัสได้ที่ปลายคางของนาง เสียงฝนข้างนอกเหมือนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นในอก มือที่ถือมีดค่อยๆเลื่อนลงมาจนปลายคมวางอยู่เหนือกระดูกไหปลาร้า ผิวหนังสั่นสะท้านเพราะความเย็นและแรงกด ดวงตาของนางยังไม่ละไปจากเขา แม้ความกลัวจะไหลเข้าท่วมร่างเหมือนน้ำขึ้นสูง กลิ่นบุหรี่ผสมกลิ่นคาวเลือดล้อมรอบจนแทบหายใจไม่ออก เงาของทั้งคู่บนผนังบิดเบี้ยวเหมือนภาพปีศาจกำลังกลืนเหยื่อ เขากระซิบด้วยเสียงเรียบไร้อารมณ์ ถ้าอยากได้ทุกอย่างต้องจ่ายในสิ่งที่มากกว่าทุกอย่าง คำพูดนั้นเหมือนกรีดลึกลงในวิญญาณ และในวินาทีนั้นนางก็รู้ว่าไม่มีทางหวนกลับได้อีก ปลายมีดกดลึกลงเพียงเสี้ยวมิลลิเมตร ผิวแตกออกและหยดเลือดอุ่นซึมไหล ความแสบร้อนแล่นผ่านผิวเหมือนถูกเผาด้วยไฟ แต่ดวงตาของนางกลับไม่มีน้ำตา เสียงหัวเราะแผ่วต่ำของเขาใกล้หู สั่นสะเทือนลงไปถึงกระดูกสันหลัง เขาลากคมมีดเป็นเส้นยาวช้าๆราวกับเขียนอะไรบางอย่างลงบนร่าง กลิ่นเลือดสดยิ่งชัดขึ้นจนคลุ้งเต็มลมหายใจ นางยืนนิ่งราวกับร่างแยกออกจากจิตใจ ทุกสัมผัสคมกริบของโลหะคือคำเตือน ว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในเกมที่ตัวเองควบคุมอีกต่อไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอาจไม่ใช่แค่การข่มขู่ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปเหมือนจะดึงวิญญาณออกจากร่าง มุมปากยังคงมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ มืออีกข้างจับคางของนางบังคับให้เธอเงยหน้า เสียงฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นชื้นจากผ้าม่านเก่าผสมกับกลิ่นเลือด ความเย็นของมีดยังคงวางอยู่บนผิว แต่แรงกดค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อย เขาก้มลงกระซิบอีกครั้ง เธอเลือกแล้ว คำสั้นๆแต่หนักราวกับพันธนาการ และในทันใดนั้นแสงฟ้าผ่าก็ส่องให้เห็นเงาอีกเงาหนึ่งอยู่ตรงประตู เงาที่ปรากฏนิ่งอยู่เพียงชั่วลมหายใจ ก่อนจะก้าวเข้ามาในแสงสลัวของโคมไฟ เป็นร่างของหญิงอีกคน ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดลึก หยดน้ำฝนเกาะตามเส้นผมของเธอ เสื้อผ้าเปียกชุ่มจนแนบไปกับผิว ในมือกำวัตถุบางอย่างแน่น แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นว่าเป็นปืนสั้นสีดำด้าน เสียงลมหายใจของสามคนในห้องผสมกันจนแทบฟังไม่ออก มีดในมือชายคนนั้นยังวางบนผิวของนาง แต่ตอนนี้ปากกระบอกปืนเล็งตรงมาที่หัวเขา บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนเวลาหยุดเดิน สายตาของชายคนนั้นเหลือบไปมองเพียงเสี้ยววินาที รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่จางหาย ปลายนิ้วขยับมีดเล็กน้อยราวกับจะท้าทาย กลิ่นเหล็กเย็นของปืนผสมกับกลิ่นคาวเลือดจนหนักอึ้งในอากาศ หญิงที่ถือปืนก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว น้ำฝนหยดจากปลายผมลงพื้นเป็นจังหวะ เสียงรองเท้าของเธอกระทบไม้ดังก้องในห้องเงียบ นิ้วของเธอวางบนไกปืนอย่างมั่นคง ดวงตาของนางที่ถูกกดค้างมองไปยังหญิงคนนั้น สายตาสองคู่สื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก และในชั่วขณะนั้นทั้งสามคนรู้ว่ามีเพียงเสี้ยววินาทีที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนผนังสั่นสะเทือน ในวินาทีนั้นเขาเหยียบปลายเท้าของนางบังคับให้นางขยับ ปลายมีดขยับขึ้นใกล้ลำคอมากกว่าเดิม หญิงที่ถือปืนขยับนิ้วบนไกปืนแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หยดเหงื่อไหลจากขมับนางผสมกับเลือดบนไหล่ กลิ่นคาวคละเคล้ากับกลิ่นฝุ่นไม้ในบ้านเก่า ดวงตาของชายคนนั้นวาวโรดราวกับกำลังรอการระเบิดของสถานการณ์ ลมหายใจของทุกคนหยุดชะงักในจังหวะเดียวกัน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้น เสียงเปิดประตูด้านหลังบ้าน บานประตูไม้กระแทกผนังดังลั่น และร่างที่เข้ามาใหม่ทำให้ทุกสายตาในห้องหันไปพร้อมกัน ร่างที่เข้ามาเป็นชายสูงใหญ่ เสื้อโค้ทตัวยาวเปียกน้ำจนหยดลงพื้นเป็นสาย ในมือของเขาถือขวานด้ามยาว แสงฟ้าแลบสะท้อนบนคมขวานจนวาววับ สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้อง หยุดอยู่ที่ชายที่ถือมีดเพียงเสี้ยววินาที บรรยากาศในห้องหนักจนเหมือนอากาศหนืด เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเงียบ ชายผู้ถือขวานเดินช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้ส่งเสียงคลื่นต่ำ ดวงตาของนางเบิกกว้างแต่ร่างยังคงถูกตรึงให้อยู่นิ่ง และตอนนี้ไม่มีใครในห้องรู้ว่าขวานนั้นจะฟาดลงที่ใครก่อน ชายผู้ถือขวานหยุดยืนกลางห้อง น้ำฝนหยดจากปลายคมขวานลงบนพื้นไม้เป็นวงเล็กๆ สายตาเขาเฉียบคมเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง กลิ่นดินชื้นจากเสื้อโค้ทผสมเข้ากับกลิ่นเลือดในอากาศจนหนาหนัก ชายที่ถือมีดขยับตัวเพียงเล็กน้อย คมมีดสะท้อนแสงไฟสั่นไหว หญิงที่ถือปืนไม่กระพริบตาแม้เสี้ยววินาที ไกปืนยังถูกกดไว้แน่นเหมือนพร้อมปลดทุกเมื่อ ลมหายใจของนางติดขัด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก ขวานในมือชายร่างใหญ่ค่อยๆยกขึ้น และในจังหวะเดียวกันนิ้วบนไกปืนก็เริ่มขยับ เสียงฟ้าผ่าดังก้องอีกครั้ง ในเสี้ยววินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนเกิดพร้อมกัน เสียงปืนดังแผ่สนั่นคมขวานฟาดลงพร้อมแรงมหาศาล กลิ่นดินปนกลิ่นคาวเลือดกระจายไปทั่วห้อง ชายที่ถือมีดทรุดลงทันที มีดหล่นกระแทกพื้นส่งเสียงแหลมก้อง เลือดค่อยๆไหลซึมเป็นลวดลายบนพื้นไม้เก่า ลมหายใจของเขาหยุดลงในความเงียบ หญิงที่ถือปืนยังยืนตัวแข็ง ดวงตาไหววูบระหว่างความโล่งงอกและความหวาดกลัว ชายผู้ถือขวานหอบหายใจหนักสายตายังคงจับจ้อง ก่อนจะปล่อยขวานตกลงพื้นอย่างช้าๆ นางยืนอยู่ท่ามกลางกลิ่นเลือดและเสียงฝนที่เริ่มเบาลง หัวใจเต้นช้าเหมือนกำลังค่อยๆกลับมาสู่ความเป็นจริง แม้ร่างกายจะรอดพ้นจากคมมีด แต่นางรู้ดีว่าความลับที่ถูกเปิดเผยจะติดตามเธอไปตลอดชีวิต